สวัสดีชาวจ้าปิงนุกวันนี้มาพบกับรีวิวมือถือที่คุ้มค่ามากๆนะฮะอีกตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้ประเทศจีนนะครับออกมือถือมาหลายตัวมากมาฟาดฟันชิงตลาดกันเยอะสเปคก็เทพ แต่มันก็ต้องดูนะฮะว่าสเปคเทพแล้วใช้ดีไหมนะครับมือถือหนึ่งตัวที่เราอยากแนะนำวันนี้นะครับเราคัดกันมาแล้วนะฮะที่ซุ้มโจรของเราก็คือ 360 N4 360 เนี่ยก็คือเขาซื้อลิขสิทธิ์จาก Coolpad Coolpad เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพอยู่แล้วนะฮะแบรนด์รู้สึกจะ2ปีที่แล้วติดอันดับ 7 ของโลกแล้วเขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะตามตัวไม่เจอ มาเห็นอีกทีนึงก็กลายเป็น 360 ซึ่งไปซื้อลิขสิทธิ์ Coolpad ก็เหมือนกับ Coolpad ควบคุมให้เหมือนกับ Leica มาใส่ในหัวเว่ยประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นก็ทำให้ 360 มีมือถือของเขา และตอนนี้ขายดีมากๆที่ประเทศจีนนะครับราคาก็คุ้มค่าเรียกได้ว่าถูกกันเลยดีกว่านะฮะนี้มาดูสเปคกันก่อนนะครับ 360 ตัวนี้ชื่อรุ่นก็คือรุ่น N4 นะครับรองรับ 2 ซิม 4G เพิ่มเมมได้ 128 GB นะฮะหน้าจอมาในขนาด 5.5 นิ้ว Full HD กระจก 2.5D Gorilla Glass 3 นะครับ feeling การ touch นี่ไม่ต้องบอกเหมือนตัวท็อปยังไงอย่างนั้นเลยนะ CPU นะครับ Helio X20 MT 6797M นะครับ ตัวนี้มาพร้อม 10 core นะครับ 2 core จะเป็น core สถาปัตยกรรม ARM Cortex A72 นะฮะ รัน 2.0 GHz และ 4 หัว บวกอีก 4 หัวนะครับ เป็น A53 2.0 GHz แล้วก็บวกอีก 4 หัวนะครับ 1.4 GHz สถาปัตยกรรม Cortex A53 ก็ตัวนี้คะแนน AnTuTu อยู่ 80,000 กว่าเลย 84,000 85,000 ประมาณนั้นนะครับ RAM 4 GB LPDDR3 Double Channel นะครับผม ROM 32 GB เหลือใช้ 25.09 GB นะ ตัวนี้ให้จัดเต็มจัดเต็มมาเลยจริงๆนะกล้องหลัง Sony Exmor X IMX 258 f 2.0 นะครับ มี Face Detection นะครับ PDAF นะฮะแล้วก็กล้องหน้าก็มี Face Detection เหมือนกันนะครับ 5 ล้านพิกเซล 2.0 กล้องหน้านี่ คุณอย่าลืมนะแบรนด์นะครับนะมาพร้อมแบตเตอรี่นะครับ 3,080 มิลลิแอมและก็มี มาตรฐานนะครับกันน้ำและกันฝุ่นนะฮะบางเว็บเขาจะเคลมว่าเป็น IP67 แต่ตอนนี้ผมไม่เคลมว่ากันน้ำหรือกันฝุ่นได้ แต่บางเว็บเขาเคลมว่าอย่างนั้นนะฮะ OS ก็จะเป็นของ 360 เลย OS เนี่ยไม่ใช่กากะนะครับเขาเพิ่งทำแบรนด์มาก็จริงแต่การอัปเดตมาโอ้โห สุดติ่งจริง แล้วก็บั๊กเนี่ยไม่มีเลยนะฮะไม่เจอดีกว่า ผมยังไม่เจอเลยตั้งแต่เล่นมาแล้วก็มีอัปเดตมาค่อนข้างจะเป็นตัวใหญ่ด้วยนะฮะมาอัปเดตเรื่อง UI เรื่องกล้องให้มันดีขึ้นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าทำมานานก็ยังแพ้อยู่ไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้เพิ่งสร้างมาแต่ว่าได้อานิสงส์จาก Coolpad ไงเขาทำ ROM ทำอะไรมาให้นะครับประมาณนั้นเลย ทีนี้มาดูในเรื่องของรูปทรงนะฮะรูปทรงบางนะฮะ 8.3 มิลลิเมตรน้ำหนัก 140 กรัม ซึ่งเป็นมือถือ 5.5 นิ้วที่มีน้ำหนักพอดีกับมือมาก ขอบจอบางนะครับ แล้วก็เป็นกระจก 2.5D เอียงลงมานิดหนึ่ง ตรงนี้ถือว่าทำมาได้รู้สึกดีมาก ลำโพงสนทนานะ เป็นกลมๆแบบนี้พร้อมกล้องหน้าและเซ็นเซอร์ที่ครบครันมากทีเดียว ปุ่มเนี่ยเหมือน ZTE Nubia ยังไงอย่างนั้นนะฮะ ใครที่เคยเล่น ZTE Nubia ประมาณนั้นเลยนะ คือผมชอบปุ่มโฮมแบบนี้นะ ไม่ต้องมาเป็นแบบลูกศรแบบกิ๊กก๊อกอ่ะเป็นแบบนี่เป็นอย่างนี้นะฮะ รูปทรงโค้งมนนะครับ จะว่าเหมือนเหมยจูเลยก็ไม่ ไม่บอกอย่างนั้นซะทีเดียวนะฮะ มันก็คล้ายๆกันหลายๆรุ่นนะฮะ พวก Redmi Note ด้านขวาเนี่ยนะฮะเป็นปุ่มปลดล็อกและเพิ่มเสียงลดเสียงภายในตัวเดียวกันนะครับ ปุ่มไม่คอนแคนก้องแก๊งกระหลงกงนะฮะ แน่นหนากลมเกลียว ข้างหลังเคลมว่าสแกนนิ้วมือได้ 0.4 วิ ซึ่งถือว่าผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับราคาเท่านี้ ไมค์ตัดเสียงตัวที่ 2 แล้วก็เลนส์กล้องเหมือน Nexus ประมาณนั้น ไฟแฟลชนะครับจะเรียงลงมาอย่างนี้ 4 ตัว ตรงข้างล่างเป็น 360ถ้าเป็นเครื่องหมาย plus อย่างนี้ เป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้ก็แสดงถึง 360 Security ซึ่งหมายถึงเหมือนกับว่าเขาลงตัวซอฟต์แวร์ Security มาให้ประมาณนั้นนะฮะ เป็น 360 ซึ่งตอนนี้ 360 ไม่ได้ดังเพียงแค่แอป 360 นะครับ แต่ดังในเรื่องของ Security ด้วยนะปลดล็อกปุ๊บ นี่เป็นไง เร็วไหม ทีนี้มาดูในเรื่องของ Antutu นะครับผมเอาให้มันจบไปเลยในเรื่องของเซนเซอร์และ Antutu Antutu ผม test นะครับได้ 83,000นะฮะประมาณนี้บางคนก็ 84,000 85,000 ประมาณนี้ครับ CPU เนี่ยโอ้โหแรงรุนแรงซะเหลือเกินนะการจัดการความร้อนอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะครับจะสังเกตว่าเซนเซอร์ให้มาครบเลยนะครับ gyro gravity compass มีหมดนะครับ proximity พวกนี้มีหมดนะครับจะไม่มีก็แต่พวกแบบอันนี้ก็เซนเซอร์แสงนะครับไม่จำเป็นพวกเนี่ยฮะเซนเซอร์สแกนหัวใจพวกนี้เขาจะไม่มีมาให้แต่นอกนั้นมีมาให้หมดเลยนะครับเคาะ2ครั้งเคาะ2ครั้งเพื่อเปิดหน้าจอนะครับหรือว่าเนี่ยเซนเซอร์ ประมาณนี้นะครับลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับ การรองรับนะครับซิม ด้านซ้ายมือจิ้มมันออกมาฮะดังจึกนี่ นะฮะรองรับ2ซิมแบบนาโนนะครับถ้าไม่ใส่ซิม2ก็ใส่ micro SD card ได้128 กิกถือว่าทำมาค่อนข้างจะโอเคนะฮะถาดก็ไม่ได้กระหลงกงนะครับการสแกนนิ้วมือครับถือว่าอยู่ในระดับที่รวดเร็วนะครับนี่โอเคเลยนะฮะ ไม่ นี่ฮะก็เร็วนะฮะ แต่ไม่ถึงกับ vivo แบบไม่ถึงกับ V3 Max ไม่ถึงขนาดนั้นครับมันก็เร็วนะครับปุ๊บ ปุ๊บติดเลยนะครับ ถือว่าไวนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูคุณภาพหน้าจอกันก่อนนะหน้าจอครับสวยโคตรนะครับ Coolpad ตั้งแต่ Coolpad ทำมือถือมาราคาประหยัดใส่ panel หน้าจอมาดีมากนะฮะสีสันสดใสสุดสวยมุมมองกงถวงกว้างขวางนะฮะแล้วก็สีเนี่ยดีมากสีสันถ้าให้เทียบสีราคาประมาณนี้นะครับประมาณ 7,000 นะฮะได้เทียบได้กับระดับเกือบตัวท็อปเลยนะครับสีสันโคตรดีมากนะครับสีดำแสดงแบบคือเหมือนจอตัวท็อปอะเมื่อสมัยปีที่แล้วประมาณนั้นเลยนะฮะเหมือนจอตัวท็อปสมัยปีที่แล้วที่เป็น Full HD จอเนี่ยสวยคุณหมดห่วงไปได้เลยและการ touch ครับ Coolpad ไม่ได้ทำให้ผิดหวังเอ้ย360ไม่ทำให้ผิดหวังครับกระจก 2.5D ไม่ใช่กระจกกากๆใส่มาห่วยๆ touch ดีมากครับให้ feeling เหมือนกันกับตัวท็อปนะครับเอายังไงตามนั้นเลยนะฮะตามคำพูดผมเลยแล้วก็หน้าตา UI ครับนี่เป็นประมาณนี้อันนี้ผมอัปเดตชุดใหญ่ไปทีหนึ่งนะครับหน้าตา UI เป็นประมาณนี้นะครับการทำงานรวดเร็วว่องไวนะฮะสะใจกันเลยทีเดียวนี่ฮะหน้าตา UI เป็นแบบนี้ นี่ อ่ะ นี่ฮะนี่หน้าตา UI เป็นประมาณนี้นะครับซึ่งเท่าที่เล่นดูยังไม่มีหน่วงให้เห็นนะฮะเร็วมากนะครับตัวทีมเนี่ยต้องใช้ ID ของ 360 ในการโหลดนะครับมันก็จะมีทีมให้เล่นนี่ตั้งค่า wallpaper ที่มีมาให้ก็สวยภาพล็อกหน้าจอเนี่ยผมเคยชมไปแบรนด์หนึ่งคือหัวเว่ยภาพล็อกหน้าจอสวยโคตรสวยมากนะครับนะจับกันไปแต่ตัวนี้ก็สวยแล้วก็มีแบรนด์นี้นะฮะที่ภาพพักหน้าจอแบบสุ่มมาสวยเลยทีนี้ความลื่นไหลในการเล่นแอปนะครับผมให้คะแนนเลยนะ 9.5 เร็วมากครับไม่ต้องห่วงเลยฮะ เร็วปื๊ดเลยอ่ะ เนี่ยครับ เนี่ยมาเลยไม่ต้องรออะไรเดี๋ยวปิดแอปไปนะ ปิดไปฮะ ปิดไปให้หมดเลย แรมเหลือรันทั้งหมดนะครับประมาณนี้ 1.8 กิกนะครับซึ่งผมเปิดใช้ปกติเลยนะฮะ นี่เปิด Facebook ขึ้นมาอันนี้เปิดใหม่นะครับดูว่ามันจะโหลดเร็วแค่ไหนนะฮะมาไวมากเสร็จละ ลื่นมากครับอันนี้ปิดไปหมดแล้วนะฮะปุ๊บขึ้นมาเลยเห็นไหมครับมันรวดเร็วว่องไวทีเดียวอะ แล้วทีนี้มันไม่ได้ใช้ยุ่งยากเหมือนที่ Coolpad เหมือนเมื่อก่อนนะที่แบบมันต้องมีการยืนยันมีนู่นมีนี่นะครับตัวนี้คือไม่มีบั๊กข้อความอะไรเนี่ยปกติทุกอย่างนะฮะเหมือนเครื่องไทยเลยแค่ไม่มีภาษาไทยแค่นั้นนะครับทำงานรวดเร็วมากสีจอสวยมากๆนะฮะทีนี้เรามา test ลำโพงกันดีกว่านะครับ นี่ Train of Train to Busan
아빠 뭐 입 만들어서 보인다.
ไม่ต้องห่วงฮะจอสวยมาก
팀장님, 기차 타셨어요? 점심 전에 들어갈 것 같으니까.
ลำโพงด้านนี้นะครับปิดไม่ดี สีดำปิดเลย จอภาพผ่านไปอยู่แล้วฮะดีมากนะครับลำโพงให้ 8.5 เต็ม 10 นะครับเสียงดังใช้ได้เลยนะฮะเสียงเพราะทีนี้มาดูในเรื่องของกล้องครับ ก็การปรับครับก็จะมีประมาณนี้ความ smooth หน้านี่จะเห็นว่า 360 มาครับโอ้โห bright bright กดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นโหมดนะครับมาให้ถ้าเรา face score อย่างนี้มันก็จะให้สกอร์ในการถ่ายว่าได้แต้มประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าเป็นโหมดนี้ ถ่ายปุ๊บ นี่มันก็จะมาเหมือนว่าหน้าเราเหมือนใครกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็เป็นโหมดสนุกสนุกให้เล่นนะครับซึ่งจริงๆไม่มีประโยชน์สำหรับผมเลยวิดีโอกล้องหน้าครับผมอัดได้ Full HD ดูที่วิดีโอ setting ฮะกล้องหน้าครับโอ้โห ราคานี้ครับลื่นไหลเป็นอย่างดีเลยนะครับผมก็อาจจะมีหนืดนิดนึงนะครับมันไม่ได้ลื่นเหมือนพวก Sony Samsung มันจะมีแค่นิดเดียวซึ่งถ้าไม่สังเกตจริงๆมันจะไม่เห็นเลยนะเว้ยเนี่ยมันลื่นเลยครับแค่นี้ก็ถือว่าผ่านไปยาวๆแล้วฮะรูปกล้องหน้าครับตอนเช้าโอ้โหถ้าใครที่ชอบเซลฟี่เนี่ยสไตล์กล้องเนี่ยมันจะมีหลายแบบอยู่ที่คนชอบเดี๋ยวผมจะโชว์รูปแล้วกันเนาะว่ามันดียังไงนะฮะแต่ว่าผมให้คะแนนนะฮะการถ่ายภาพโดยกล้องหน้าผมให้9เลยสำหรับราคานี้นะครับ 7,000 ประมาณเนี้ยแล้วก็ถ้าถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยตอนมืดที่มีแสงน้อยมากๆเนี่ยคุณจะต้องเปิดแฟลชนะครับตัวนี้มีแฟลชกล้องหน้าด้วยนะครับแฟลชกล้องหน้าอยู่ตรงนี้จะเป็นสีไข่ๆนะฮะก็มีครบหมดเลยนะครับมีแฟลชมีอะไรให้มีปาล์มด้วย นี่ กล้องหน้าให้9คะแนนเลยนะครับในการถ่ายเซลฟี่พวกนี้นะครับวิดีโอก็มาดีทีนี้มาดูกล้องหลังครับกล้องหลัง สามารถดึงชดเชยแสงได้ นี่กล้องหลังนะครับ แต่ปุ๊บโฟกัสได้ไวนะฮะสามารถดึงชดเชยแสงได้เลยอัตโนมัติ โฟกัสไวนะฮะแต่ถ้าที่แสงน้อยมากๆเนี่ยอาจจะโฟกัสเข้าช้ากว่านี้หน่อยอันนี้ก็ถือว่าไวมากนะเนี่ยปุ๊บติดปุ๊บติด แต่ผมจะติอย่างเดียวเรื่อง โหมด HDR ครับถ้าเกิดเราเปิดโหมด HDR เนี่ยมันจะต้องมือนิ่งครับแล้วรอให้มันหมุนเห็นไหมพอหมุนเสร็จปุ๊บเราต้องรอครับให้มันบันทึกไม่งั้นมันจะเป็นภาพสั่นไปเลยนี่คือข้อพิจารณาโหมด HDR นะเท่านั้นยังไม่พอครับมีโหมด Pro ด้วยนี่มี Night Mode Night Mode เนี่ยจะทำการเกลี่ย noise นะฮะเกลี่ย noise ให้ภาพมันดูดีขึ้นแต่ถ้าถ่ายโหมด auto ก็โอเคครับจริงๆยกขึ้นมาถ่าย auto ก็จบแต่ถ้า Night Mode เนี่ยภาพมันจะเนียนขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งแต่ถ้าเป็นผมผมชอบ HDR มากกว่า Professional ครับสามารถนี่ปรับได้นะครับได้16วินะฮะ speed shutter นะครับได้16วินี่ก็ปรับได้นะครับความสว่างนี่บวก12นะฮะนี่โหมด Pro ก็มีโหมดมาครบนะครับ IMX 258 การถ่ายภาพเนี่ยสำหรับราคานี้เนี่ยให้9คะแนนเลยกล้องหลังครับถือว่าดีมากนะครับดีมากและยังไม่หยุดในการอัปเดตเองนะคือตอนแรกมันยังไม่อัปเดตก็ถือว่าถ่ายดีอัปเดตมันก็ถ่ายดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วเนี่ยคือเอาเขาอัปเดตมาตัวใหญ่ๆ500 เมกผมเพิ่งอัพมาก็ใช้งานกล้องได้ดีกล้องเนี่ยผ่านไปเลยกล้องสวยมากนะครับคุ้มราคาสุดๆเลยกล้องราคานี้งานวิดีโอกล้องหลังครับไงอัดลูกอัดหลานสบายครับแต่มันไม่มีโฟกัสอัตโนมัตินะฮะ และก็ไม่มี โหมดชดเชยแสงให้ดึงด้วยนะครับมันต้องอาศัยการหมุนหาเอานะครับมันจะไม่มีโฟกัสอัตโนมัตินะฮะนี่ก็คือข้อพิจารณานะครับแต่ว่าใน rate นี้ผมว่ามันทำดีแล้วเล่นเกมนะครับคะแนน 80,000 กว่าดูดิว่าเป็นยังไงจะดูการวิ่งนะครับวิ่งใน ที่ที่คนอยู่ ก็มีกึกกึกงึกงึกงักงักนะครับ อันนี้ในเซิร์ฟเวอร์ที่คนอยู่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นปกติป่ะ นี่ มีสนับโครงสร้างแค่ มันกระตุกเป็นเนืองๆอ่ะ ลองละ ต้องการปะทะร่างกาย มาแล้ว เกมนี้ถือว่าเอฟเฟกต์เยอะนะครับผม ผมว่ามันก็ใช้ได้ครับ นี่เจอไฟบอร์ด
มันลงไม่ได้อะ
อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ เรียก summon ไม่รู้ว่าเกมนี้มันก็ผมว่ามันเล่นลื่นนะ ดูตามที่เห็นเลย นี่ summon มาเยอะเอฟเฟกต์ Storm Guard Day ชอบตัวฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้ง อีคือ
อืม อืม
อาจจะไม่ลื่นเหมือนพวก iPhone นะครับ แต่ผมว่ามันลื่นแล้ว ลื่นปี๊ดเลย ใช้ได้ครับ เล่นผ่านอยู่แล้วครับ เกมประมาณนี้ โฆษณาเยอะจริงๆ ไม่เล่นก็ได้นะ ยัง ต้อง test ก่อน โฆษณาไม่เป็นไรครับเป็นเกมต่อสู้ที่งัดสัญชาตญาณดิบของคุณออกมา โมโหเมียนี่เล่นเกมนี้แหละฮะ ทั้งตีทั้งตบกระชาก นี่สมบทเป็นอัศวินรูปหล่อพ่อรวยแม่สวย วิ่งเข้าไป ดมก๊าซพิษครับที่อยู่ข้างหน้า นี่เป็นตดของไดโนเสาร์ นี่นี่นี่ นี่ นี่หมุนหมุนเป็นไงกูรอไหม
อืม
อันนี้ effect high นะครับ เนี่ยฮะ effect high เท่เท่ วิ่งฮะ เกมนี้ชอบครับวิ่งเร็วๆ อะไรฟังไม่รู้เรื่อง ใช้ได้ครับการเล่นเกมของ CPU ตัวนี้ ลื่นครับผม เอฟเฟกต์อลังการตะการตา มีงึกมีงึกนิดนึง แต่เล่นปกตินี่ลื่นไหลครับ ก็ Nova 3 นะครับ test ไม่ได้ แต่ว่าเกมอื่นผมทดสอบแล้วก็ปกติ Marvel Future Fight อะไรเนี่ยเล่นปกตินะฮะก็จะมีบางเกมเท่านั้นนะครับเป็นที่เล่นลื่นนะฮะในพวกตัว CPU นี้นะฮะ ทีนี้มาสรุปกันเลยนะครับสำหรับเครื่อง 360 N4 ในราคาเท่านี้ผมถือว่ามันเป็นสเปคที่คุ้มค่ามากนะครับให้แรมมา4 ROM ก็เยอะกล้องก็สวย แล้วก็กระจก Gorilla Touch ดีมากจอโคตรสวยลำโพงก็ดีนะครับงานประกอบดีมากแบตก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับสรุปนะครับสเปคคุ้มค่ามากกล้องหน้าสวยเฟอร์นะฮะในตอนเช้ากล้องหลังก็ถ่ายสวยเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไปดูรูปเอาละกันจอภาพการ touch screen ดีมากจอภาพการ touch screen ดีมากนะครับแล้วก็ราคาประหยัดจริงๆคือเรื่องมัลติมีเดียนะครับอะไรเนี่ยลื่นไหลหมดเลยนะครับการเล่น Facebook เล่นอะไรพวกนี้ลื่นเปิดข้อพิจารณาครับตอนมืดเนี่ยอาจจะโฟกัสเข้ายากนิดหนึ่งเวลาขายตอนกลางคืนนะครับต้องมือนิ่งๆแล้วก็ไม่มีเมนูภาษาไทยนะครับเพราะมันเป็นเครื่องนอกตอนนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับที่ทดลองเล่นมาถือว่าผมชอบมากนะมันลื่นติดมือแล้วก็ feeling การ touch กระจกมันอะเหมือนตัวแพงๆเลยแล้วก็หน้าจอสวยมากๆนะแค่จอสวยก็เปิดหัวใจผมได้แล้วประมาณนี้นะฮะยังไงขอฝากนะครับ 360 N4 เอาไว้ด้วยถ้ายังไงเรานำเข้ามาได้ก็ทักทายกันมาได้นะฮะอาจจะมีขายกันด้วยนะครับแต่นี้คัดมาตัวดีๆมานะครับผม
You make me this, bring me up, bring me down. Play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo Beat, make me this, brings me up, brings me down. Play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo, you make me this, bring me up, bring me.